สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ อัยู่กับคณัง
บ มิสเตอร์เจ
นี่ไงเรามีคณังคาเฟ่นะ
หลอกแกไม่อันคนัง เจ้านายผมชื่อคนัง
จริงอ่ะ
คนังเงาะน้อย
อะไรอ๋ออยู่คณัง
ครับผม เนาะวันนี้นะฮะเราจะมาคุยกันเรื่องรถ
จริงเรื่องรถโอเคเรื่องรถ
เรื่องรถ แล้วก็ เอารถกับเรามีอะไรบ้างมีพิเศษยังไงบ้าง
นะ
เรามีพิเศษอยู่แล้ว
ผมฟังคุณดีกว่าเดี๋ยวผมถามผมข้องใจหน่อยเดี๋ยวผมถาม
ถามเหรอออกรถกับเราเนี่ยเรามีรับประกันด้วยรู้ไหม
จริงเหรอ
ใช่
โอ้
เราอะครับรับประกันเครื่องเกียร์ 2,000 โล
2,000 โล
ครับเหลือหนึ่งเดือนเยอะครับผมรถส่วนมากอะถ้าออกไปแล้วอะ
ถือว่าเยอะนะคุณนะ
ถ้าภายใน1 เดือนผมว่าเครื่องกับเกียร์ไม่มีปัญหาผมว่าใช้ไปยังไงก็ไม่มีปัญหาละ ถูกปะ
จริงถ้ามันหมดประกันแบบที่เรารับผิดชอบแล้วหลังจาก2 เดือนไปหรือ 2,000 โลไปอะไรประมาณเนี้ย เราทำอะไรมั่ง
เราก็ดูแลอยู่
นี่ไง
เนี่ย
เราดูเลย
ถ้ามีลูกค้าบางคนอ่ะออกรถกับผมไปเป็นปีแล้ว
อ้าว
ออกไปเป็นปีบางทียางรั่วอยู่ที่สมมติว่ายางรั่วอยู่สาย36
เดี๋ยวผมไปป่าให้
ผมก็บอกได้เดี๋ยวผมเช็คช่างให้แล้วเดี๋ยวผมไปหา
<laughs> โอเค
ใช่ได้หมดน้ำมันรถหมดผมก็ไปหมดอะ
ดี <laughs> มีเคสหนึ่งคุณผมจะบอก Fortuner ออกกับเราไป
อ่า
ลูกค้าบอกรถสตาร์ทไม่ติด
สตาร์ทไม่ติด
คุณรู้ว่าเป็นไร
เป็นไรฮะ
น้ำมันหมดลืมดูเก
นั่นไง
<laughs> สุดยอดกัน
นั่นแหละน้ำมันหมด
น้ำมันหมดกลางทางเลยพี่ถามมันเป็นไงเรา ดูแลลูกค้าเนาะลูกค้าบอกสตาร์ทไม่ติด
ดูแลเราดูแลแล้ว ใช่ไม่ติดเนาะ
ผมก็รีบบึ่งไปเลยพี่เติมน้ำมันมาเต็มแกลลอนเลยผมว่าน้ำมันหมดแน่ๆลูกค้าเนี่ยน้ำมันหมดแน่
น้ำมันหมดใช่ไหมพอเติมน้ำมันปุ๊บดีเลย
ๆใช้งานอย่างเดียวอ่ะซื้อไปใช้งานอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยดูแลเติมน้ำมันอย่างเดียวรถเราอ่ะบอกเลย
อ๋อ นี่แหละอย่างที่บอกยางรั่ว น้ำมันหมดโทรหาเราแต่ต้องดูด้วยนะว่าไม่ใช่ว่าน้ำมันหมดจะไปทุกเคสนะ
ไม่ใช่คุณน้ำมันหมดอยู่นู่นเขาค้อผมไปเขาค้อไม่ไหวนะคุณนะคุณโอ้โห
ไม่ไหว เราดูแลเหมือนญาติมิตรสนิทกันเนาะ
ไม่ไหว
ครับผม
ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณอย่างหนึ่ง
ครับผม
คุณมีแบรนด์ไหนมั่งไหม
แบรนด์ผมมีทุกแบรนด์เลย
รถอะ จริงเปล่า
ใช่ Honda Toyota
ผมอยากได้แลมโบ
Lambo ไม่มีที่ร้านนะแต่เดี๋ยวหาให้
เอางั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวดูแลดูให้อยู่
ผมมาจำไม่ได้หรอกว่าในร้านผมมันมีอะไรบ้างคุณผู้ชม
รถมีเยอะมีเยอะครับ
ผมบอกตรงนะ ผมมี
เกือบ 50 คันนะได้นะเกือบ50
โน้ตบุ๊ก มีเยอะแต่ผมมีโน้ตบุ๊ก
มีที่ เรามี2 สาขาถ้าสาขาแรกอะรถจะมีประมาณหนึ่งแต่ถ้าอยากได้คันนี้ถูกใจคันนี้ รถอาจจะอยู่สาขา2แต่ผมก็ไปขับมาให้มาดูได้
อ๋อ
ครับ
มาดูได้เนาะ
ของเราเริ่มต้นที่ราคารถเก๋งเรานะแบรนด์ Honda ด้วยเริ่มต้นที่150,000
จริงปะเนี่ย
ใช่ 150,000
ผมอยากขับสายเฮดเนี่ยนะ โอ้ยผมมีสายเฮดขับเนี่ย150,000
ฮะ 150,000
ผมขับได้เลย
รถสภาพดีด้วยดีเลยแหละสภาพดี
ผมขับได้เลย ผมขับได้เลย
สายซิ่ง สายซิ่งก็ได้เลย
ผมขับได้เลย
ได้เลยไม่ต้องทำอะไรละ
150,000 เนี่ยมีตังค์ 150,000นะ 150,000นะพี่ผมอยากได้รถ150,000อย่างเงี้ย ผมซื้อได้เลย
ได้เลย
มีด้วย
150,000จบ
คุณจะบ้าคุณพูดจริงป่ะคุณพูดจริงหรือเปล่าคุณพูดจริงหรือเปล่าคุณแม็กคุณพูดจริงป่ะ
จบเลย พูดจริงเดี๋ยวพาไปดูรูปเดี๋ยวผมให้ดูรูป150,000รถ150,000เป็นยังไงHonda City
ซิตี้
City ครับ
โอเคประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมัน
คล่องตัว
คล่องตัวอัตราเร่งดี
แล้วก็
แต่งก็ได้
ไปเที่ยวไหนก็ได้สบายใจ
ได้สบายใจ
โอ้โห
อะไรมีครบราคาไม่แพงด้วย
แล้วผมจะมั่นใจไงว่าคุณ ดูแลผมดี
ต้องซื้อ อ้าวคุณไม่เปิดใจซื้อคุณจะรู้เหรอว่ารถผมดีไหมแล้วผมบริการเป็นยังไง
ผมเนี่ยไม่อยากซื้อหรอกแต่ผมอยากดูรถผมเข้ามาหาคุณได้ป่ะ
ได้เข้ามาที่ร้านเลย
ผมเดินเข้ามากวนตีนคุณเนี่ยผมเดินเล่นเนี่ยกินน้ำก่อนกิน
ผมก็ดูแลผมดูแล
ผมกินเข้ามากินน้ำกินกาแฟเฉย
บางคนนะผมพูดตรงๆมีกลิ่นละมุดอ่ะ มีกลิ่นละมุดเข้ามาเลย
คุณบ้านเขาทำสวนละมุดหรือเปล่า คุณจะไปว่า
เขาทำสวนทุเรียน <laughs> ครับเนาะ
ก็เนี่ย ผมน่ะอยากเดินเข้ามาเนี่ยมาเที่ยวดูเฉยๆนะมีรถรุ่นอะไรบ้างแต่ผมว่ามีแฟนจะออกเฉย
ได้ เข้ามาดูเข้ามาพูดคุยกันมาปรึกษาได้ไม่มีค่าใช้จ่าย
ผมหิวน้ำผมก็กินน้ำสบายของผมนั่งตากแอร์
ไม่ซื้อไม่เป็นไร ขอแค่เข้ามาดู ฮะ
ผมก็มาดูแล้วผมก็นั่งตากแอร์แล้วผมก็กลับไป
ได้ ได้ดิ
ได้เหรอ
ลูกค้าอยากนั่งผมก็จะนั่งคุยลูกค้าจนลูกค้าจะซื้อผมเนี่ย
โอ้โหคุณแม็กคุณนี่สายตื้อใช่ไหมเนี่ย
ต้องได้ถ้าเข้ามาแล้วผมอยากให้เปิดใจแล้วเดี๋ยวผมจะไม่ให้หลุดออกไปเลย
โอ้โหไม่ให้ดูเราไป
ใช่
ให้เราดูเนาะว่าบริการของเราเนี่ยมีอะไรบ้างใช่ไหม่
ใช ใช่
แล้วก็ดูว่าช่างของเราชำนาญงานขนาดไหนรถของเราสวยขนาดไหนดูให้ดีก่อนซื้อ
ไม่ใช่ ใช่ ดูเข้ามาดูข้างหลังได้รถเราเข้ามาใหม่ก็อยู่ข้างหลังเลยให้ดูสภาพเดิมๆตอนเข้ามาเลย
แน่นอน คุณแม็กนี่คุณพูดจริงๆหรือคุณ
ใช่ นี่ ไม่ใช่แค่ลูกค้าเดินเข้ามานะเราจะดูแลลูกค้าอยู่ใกล้ๆแล้วแวกเงี้ยอ่ะไม่ไกลมากเดี๋ยวผมขับรถไปให้ดูถึงบ้าน
ผมไม่เชื่อคุณหรอก
เซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้าน
ผมไม่เชื่อคุณหรอก
ไม่ต้องเดินทางเลย
ผมไม่เชื่อคุณหรอก
เอาบอกลองมาซื้อ
เอาจริงอ่ะ
ใช่ถึงบ้านเลยเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านส่งรถถึงที่
ผมอ่ะมีความฝันอย่างหนึ่งในคุณ
อ่ะฮะ
ผมอยากได้รถที่ แต่งนิดๆใช้งานได้ด้วยแล้วก็ประหยัดน้ำมัน
แต่งนิดๆใช้งานได้ด้วย
คันเล็กๆแล้วก็
อ่า แนวอีโคคาร์ได้ไหม
ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมไม่อยากจ่ายแพง
อยากจ่ายแพง
<laughs> ไม่อยากจ่ายแพง
ไม่อยากจ่ายแพงเหรอ มีรถผมแนะนำเลยนะตอนนี้เรามีอเมร่าอยู่2 คัน
จริงอ่ะ
อเมร่ามีสีแดงกับสีน้ำเงิน
ขับดีไหม
ขับดีประหยัดน้ำมัน ราคาเริ่มต้นที่ 209,000 เอง
อุ้ย
209,000 9,000 ไม่ใช่ 90,000 209,000 รถปี 2011
รถปีไหน รถปี2010ขึ้นด้วย
2010 ขึ้นด้วยปี 2011
ประกันเหลือ
อัตราเร่งดีประหยัดน้ำมัน จริง
เดี๋ยวคุณพาไปดูให้ผมดูผมพาผมหวายพาผมไปดูทิ้งนะคุณ
ได้เดี๋ยวผมพาไปดู
ผมนี่ตื่นเต้นพูดผิดพูดถูกแล้วคุณเนี่ยคุณเข้าใจไหม
เดี๋ยวผมพาไปดู
อืมพาไปดูนะ
นี่แหละ รถอีโคคาร์รถเก๋งราคาก็เริ่มต้นอยู่ประมาณ150,000เนาะเริ่มต้น 150,000ขึ้นมาอีกนิดนึงก็สัก200,000ต้นๆรถกระบะก็มี
อืม อ๋อ เนี่ยผมอ่ะเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว
ครับ
รับเหมาก่อสร้าง
แล้วเหมาก่อสร้าง
ผมอ่ะอยากได้รถไปทำมาหากินเนี่ย คุณช่วยผมได้ไหม
ได้เลยเอกสารไม่มากเลย
อืมอะไรบ้างคุณ
บางทีเอาว่าสำเนาบัตรประชาชนหนึ่งเนาะ
หนึ่ง
ทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง6 เดือน ครับแล้วก็เอกสารที่สำคัญเลยมีก็ได้มีก็จะดีเลยก็คือสัญญาจ้าง
สัญญาจ้าง
ใช่ส่วนมากลูกค้ารับเหมาจะต้องมีสัญญาจ้างอยู่แล้วสัญญาจ้างย้อนหลัง
อืม
ต้องมีอยู่แล้วสัญญาจ้างล่าสุดอะ
เพราะเดี๋ยวนี้บอกตรงเลยว่ารับเงินอ่ะโอนกันซะส่วนมาก
โอนก็ดีเลยโอนก็ดีเลย
ใช่ไหม มันโอนกันส่วนมากไม่ค่อยได้รับเงินสดกันเท่าไหร่
อ๋อถ้าโอนก็ถือว่าดีเลยเพราะยังไงยอดเงินก็โชว์ใน statement
มีการเดินบัญชีอยู่
เดินบัญชีดีใช่เป็นรับเงินสดก็ได้แต่บางทีอาจจะขอพวกบิลเวลาไปซื้อของ
อ๋อ
พวกบิลเวลาซื้อของซื้อเหล็ก
อืม
ซื้ออะไรต่างๆซื้อเหล็กซื้ออุปกรณ์ต่างๆที่เราเอาไปทำหน้างาน
อ๋อ
ใช่แล้วก็มีหน้างานให้เราตรวจสอบ
เนี่ยแล้วมีคนหนึ่งเพื่อนผมอะนะเขาทำงานโรงงาน
ครับ ทำงานโรงงาน
เขาเป็น พนักงานในโรงงานนี่แหละเงินเดือนเขา15,000เอง
ครับ 15,000เราก็จะดูรายได้15,000เนี่ย บางทีลูกค้าอยากได้รถที่ผ่อนประมาณ 9,000 บาท
อืม
ก็ ไฟแนนซ์เขาจะพิจารณาจาก รายได้ต้อง2 เท่าของค่างวด
อ
2 เท่าของค่างวดสมมติว่าลูกค้า15,000ลูกค้าก็จะผ่อนรถได้ประมาณ
ืม
6,000 ถึง 7,000ถ้า 9,000เนี่ยมีวิธีก็คือเราใช้กู้ร่วม
อ๋อ อ๋ออ่ะแบบ
ใช่กู้ร่วมสามีภรรยา
ภรรยามากู
ลูกก็ได้พ่อแม่ได้หมด
้ เอาแม่มากู้
กู้ร่วมกับคนค้ำต่างกันที่ว่าคนค้ำเป็นใครก็ได้ค้ำประกันให้
อืม
ยังไงเครดิตเราแน่นขึ้นหรือว่าให้สินเชื่อมั่นใจว่าเราซื้อรถแล้วเราจะไม่หายให้มันแน่นขึ้น
อืม อันนี้ก็คือในส่วนของไฟแนนซ์
ใช่
อ๋อผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าคนที่มีรายได้เขาไม่กล้าเข้ามาคุณผมจะบอกเลยว่าบางเพื่อนอย่างเพื่อนผมเนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเขาไม่กล้าเข้ามา
อ่า
เขากลัวหนึ่งคือกลัวว่าเขาพนักงานจะไม่ต้อนรับอ้าวสองคือรายได้เขาน้อย
อ่า
สามคือ ไม่กล้าที่จะถามไม่กล้าที่จะเข้ามาเห็นร้านเราสวยๆอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยไม่กล้าเข้ามา
อ่า ครับ ไม่กล้าเข้ามา
อย่างผมใส่รองเท้าบูทเนี่ยกางเกงขาสั้นเสื้อ กล้ามตัวเนี่ยคุณบริการไหม
อ่า บริการเราบริการลูกค้าทุกประเภททุกอาชีพไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงใส่รองเท้าแตะมาใส่กางเกงในตัวเดียวเข้ามาเราก็ดูแล
<laughs> คุณก็ว่าไป
ล้อเล่นล้อเล่น ไม่ว่ายังไงขอให้เข้ามาเปิดใจเข้ามาแล้วก็มาปรึกษากันก็ได้มาคุยกันเล่นก็ได้ไม่ต้องซื้อแต่เข้ามา
อืม อ๋อ เป็นมิตรเป็นมิตร
คุยกับผมก็ได้ผมก็มีความสุขแหละแค่นี้
เป็นมิตรเป็นมิตร
ใช่
นั่งคนเดียวคุณเหงาอะเด
มิจฉาชีพเหรอ
โอ้ไม่ใช่อะไม่ใช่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 
อ๋อเป็นมิตรกันใช่เข้ามาเลยเข้ามาเลย
อย่างนี้คุณเหงาแน่นอน
อยากให้เข้ามา
<laughs>
มาวันละ10 คนผมก็อยากคุย
มานั่งให้เต็มห้องเลยกินกาแฟกัน
มาเลยครับมาดื่มน้ำกินขนม มาเข้ามาได้เลย
ได้เลย
มาคุยกันมาดูรถ
คุยเล่นกับช่างก็ได้
ใช่เขามาคุยกับช่างก็ได้มาดูว่าหลังร้านเราทำอะไรบ้าง
เหรอ
หลังร้านเราก็มีบริการ service ช่วงล่างต่างๆถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวต่าง
service ผมไม่ได้ซื้อรถที่คุณแต่ผมจะเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กอะได้ปะ
ๆได้สิครับได้เลยเข้ามาเลยราคาไม่แพงด้วย
ถือว่าที่นี่ก็
ยางมีทุกยี่ห้อยุคทุกไซส์
ถือว่าที่นี่ครบวงจรมากเลยนะ
ครบทุกอย่างครับน้ำมันเครื่องก็มีหมดแบตเตอรี่เราก็ขายจะตรงยังไงได้หมด
สบายแอร์เย็นๆนั่งรอดูรถ
ได้ทุกอย่าง แอร์เย็นๆมาถ่ายรูปตามมุมต่างๆในห้องเราได้บอกเลยว่าสวยห้องเรา
ที่นี่ว่าที่นี่จะเป็นห้องรับรองที่สมบูรณ์แบบแล้วนี่คุณ
สมบูรณ์แบบครับห้องเราเดี๋ยวเราจะ
ใช่ไหม
renovate ให้เป็นเหมือนบาร์คาเฟ่เหมือนกาลาดคาเฟ่เนาะมีบาร์มีอะไรต่างๆให้ลูกค้ามาถ่ายรูปแล้วก็มาดื่มน้ำกินกาแฟกินขนมน้ำอัดลมอะไรมีครบ
โอ้โหสุดยอด แต่อย่าลืมนะครับคุณผู้ชม ติดตามช่องทางของเราได้ที่
ติดตามช่องทางผมนะครับผมช่องทางทางเพจนะครับรถสวยมือสองมิสเตอร์เจ ออโต้ครับ
แฟนเพจ
เพจผมครับใช่เพจของร้าน
อ๋อ YouTube ล่ะ
YouTube นะครับ YouTube ก็ รถมือสองมิสเตอร์เจ ออโต้ครับ
TikTok อ่ะ
TikTok นะครับก็มิสเตอร์เจ ออโต้ครับ
โอ้โหทุกช่องทาง
ใช่
แคปหน้าจอมาเนี่ยมีส่วนลด
ได้แคปมาเลยมีราคาพิเศษให้มีส่วนลดให้
มีส่วนลดให้
มีส่วนลดให้ ออกรถกับเราไป มาถ่ายน้ำมันเครื่องมาเปลี่ยนแบตมา service อะไรต่างๆเรามีส่วนลดให้ 10% ด้วย
อย่ารอช้าครับคุณผู้ชม
ครับผม
อย่ารอช้าบอกคำเดียวว่าอย่ารอช้านะครับ รถเรามีเข้ามาเรื่อยๆ
ครับผมเข้ามาเรื่อยๆเลย
ไม่ว่าจะเป็น Honda Nissan Toyota Suzuki
ครบกระบะเก๋ง
แล้วก็
SUV
อีกหลาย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 
หลายๆแบรนด์ หลายๆแบรนด์
ผมก็ว่ามาคุยกันเนาะก็ดีแล้วมีความสุขมีมุมถ่ายรูปสวยๆเจ้าของร้านก็ใจดี
ใช่ครับ เข้ามาถ่ายรูป เจ้าของร้านใจดี
ใจดีเฮียเนี่ยใจดีสุดๆขออะไรก็ได้
เฮียใจดีทั้งเฮียทั้งเจ๊ใจดีหมด
เจ๊ก็ใจด
ใจีดีทุกคน
ใจดีมากบอกเลย
ใช่
ขออะไรขอได้ขอได้ทั้งนั้นเนี่ยใจดีจัด
จะขอได้ทุกอย่าง
วันก่อนนะลูกค้าเขาขออะไรรู้ไหม
ขออะไรฮะ
ขอเปลี่ยนแม็ก
ขอเปลี่ยนแม็ก
ทั้งที่ผมก็ใส่แม็กเดนโซ่ให้อยู่แล้วนะ
เขาอยากได้ลายอื่น
อยากได้อะไรอื่น
อ๋อ
เปลี่ยนไปเลยครับ
เปลี่ยนไปเลยอยากได้ยังไง
ดอกยางเหลือ 80% แทนที่จะใช้ได้เป็นปีนะ เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่โอ้โห
มีตัวละครลับด้วยนะที่เนี้ย
ใช่เหรอฮะ
มีพรีเซนเตอร์งามๆอยู่หนึ่งคันสองคัน
เหรอ
มีสีเหลืองกับสีฟ้าคุณรุ่นอะไร
สีเหลืองกับสีฟ้าห่วงมากบอกเลยว่าพรีเซนเตอร์เนี่ย
<laughs> เห็นด้านหลังไหมครับ
เจ้าของห่วงมาก
นี่เล ยในเพจเราก็มีนะมันเป็นรถ Honda รุ่นไหนคุณรู้ป่ะรุ่นไหน
EK9
สวยไหม
สวยดิ
อยากได้ไหม
อยากได้แต่เขาไม่ขายหรอกเขาห่วงนะ
แต่บางคนนะลูกค้าเขาไม่รู้ว่าร้านเราอ่ะมีรถแบบนี้ด้วยเขาอยากถ่ายรูปบางทีเขาอยากพาลูกเขามาชม
ครับ ได้เข้ามาดูเข้ามาถ่ายรูปได้
สองตัวละครลับอันเนี้ยจอดแน่นิ่งอยู่ในร้าน อยากใครอยากแวะมาชมอ่ะก็มาได้
มาชมมาถ่ายรูปได้แต่อย่าไปขูดไปข่วนเขานะ <laughs> อย่าไปขูดไปโดนรถเขานะ
ขอร้องครับคุณผู้ชม ขออย่างเดียวอย่าโคด
<laughs>
มาดูมาได้
วันก่อนเช็ดรถแค่เช็ดรถอะเป็นรอยนิดเดียวโอ้โหโดนด่าแทบแย่
2,500คุณบอกเลย 2,500
2,500
2,500มีคนมาเช็ดให้
อ๋อ
<laughs>
ผมจะไม่ให้ดูรถเลย
ดูอะไรคน
<laughs> ดูคนเช็ด
ดูรถกันเราดูรถให้ลูกค้าดูรถให้เจ้านายคุณจะไปดูอะไรของคุณล่ะ
<laughs> ครับ
คุณอยากฝากอะไรบ้างไหมเนี่ย
ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถก่อนปิดคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถและบรรยากาศของร้านเราว่ามีรถอะไรบ้างเนาะก็สุดท้ายนะครับก็ฝากด้วยนะครับมิสเตอร์เจ ออโต้นะครับร้านอยู่ตรงข้ามโลตัสมาบตาพุดระยองนะครับผม
ฝากไปด้วยครับขนังคาเฟ
ครั่บก็มาถ่ายรูปเข้ามาดื่มน้ำกินกาแฟกินขนมน้ำอัดลมได้หมด
คุณรอช้าอยู่ใหญ่ มิสเตอร์เจ ออโต้ยินดีรับใช้
มิสเตอร์
ชื่อนี้คุณต้องรู้จักผมบอกเลย
เจ ออโต้
มิสเตอร์เจ ออโต้0 บาท
0 บาทไม่ใช้เงินสักบาท
0 บาท และเราไปชมรถกันเลยครับ